ครับ เป็นรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ยามเย็นนะครับ5 โมง 7 นาทีนะครับ ของวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายน 2565 ครับผม ครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ Central Eastville นะครับมาดูการแข่งขัน หมากรุกไทยนะครับ ซึ่ง เราก็ไม่เห็นนานแล้วเนาะ นะครับการแข่งขันหมากรุกไทย หมากรุกไทยสร้างอนาคตไทยมีทั้ง เมื่อวานเป็นหมากรุกสากล แล้ววันนี้เป็นหมากรุกไทยนะครับ สมัยผมเป็นเด็กๆนี่ผมก็เล่นนะครับแต่ก็นี้ก็ไม่ได้เล่นนานละ มีเดินเรือ ขุน เข้ามาดูทางนี้ฮะ หมากรุกไทยนี่ก็จะมี เบี้ยใช่ไหมฮะมีเบี้ย มีเม็ด มีเรือ มีโคน มีขุน มีม้า เดี๋ยวเราแวะเข้าไปดูกัน เป็นการฝึกสมองนะครับฝึกกลยุทธ์ นี่ พรรค สร้างอนาคตไทยเขา สนับสนุนด้วยนะครับ ชมรมหมากรุก
<laughs>
มีเครื่องจับเวลาด้วย
ข่าวนี้มานะสักพักหนึ่งข่าว
ประหยัดครับ ไม่รู้ว่าหมากรุกนี่เขาคิดกันตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ เหลือเรือ เรือ เรือม้า นี่ฮะเขามีถ่ายทอดสดด้วย ผมว่าผมไม่ได้เล่นหมากรุกนี่สัก
เซียนบุญสืบ
30 ปีแล้วเห็นจะได้
แชมป์ขุนทองคำ
ไหนฮะ
เนี่ยอดีตแชมป์ขุนทองคำ
โอ้ นี่เขาแข่งเสร็จแล้วครับ
ที่นี่อยู่ กำลังแข่งอยู่
นี่ถ่ายทอดสดด้วย
ใช่ครับหกตะบันผ่านหกตะบัน อันนี้เดี๋ยวมีแชมป์หลายซุ้มเลย ก็มี ต้องให้พี่คนแนะนำ
อันนี้มาดูอ่ะ แฟนรายการแนะนำรู้จักว่าที่สสแนะนำตัวเองนิดครับ
สวัสดีครับผมวรวุฒิลีลานภาสารนะครับก็ อยู่พื้นที่ดินแดงนะครับวันนี้เราสนับสนุนหมากรุกไทยเราอยากให้หมากรุกไทยเนี่ยเป็นหมากรุกที่เล่นแล้วเนี่ยรู้สึกมีเกียรติเล่นแล้วรู้สึกเป็น ให้ มันเป็นกีฬาวัฒนธรรมของไทยที่อยากให้ทั่วโลกเนี่ย มาเล่นหมากรุกไทยมาแข่งกับเราและอยากมาได้ชิงรางวัลที่ประเทศไทยให้ได้
แล้ววันนี้มีแข่งอะไรบ้างเนี่ยที่จัดวันนี้
วันนี้มีแข่งก็คือเป็นแข่งกีฬารับเชิญก็คือว่าเราเชิญให้ แต่ละซุ้มทั่วประเทศที่เป็น
ซุ้มคือ
เขาเรียกว่า สถาบันคือเป็นแบบเขาเรียกว่าหมากรุกเขาเรียกชมรม
ชมรม ชมรม
หมากรุกเขาเรียกเป็นซุ้มก็คือซุ้มต่างๆที่มีชื่อเสียงเนี่ยเราเชิญมาแข่งกันแล้วก็มาร่วมเสวนากันว่า
ครับ
อนาคตเราอยากเห็นหมากรุกไทยเนี่ยเป็นแบบไหน เราอยากเห็นบุคลากรหมากรุกเนี่ยมีเส้นทางอาชีพที่ดีขึ้น แล้วก็อยากเห็นเขามีรายได้ อยากเห็นเขา เอา ประสบการณ์กลับไปสอนรุ่นเด็กรุ่นลูกรุ่นหลาน ให้กีฬาหมากรุกเนี่ยเป็นกีฬาที่ มีชื่อเสียง และทำให้ประเทศไทยโด่งดังได้
แล้วหมากรุกไทยกับหมากรุกสากลนี่มันต่างกันเยอะไหม
ก็วิธีเล่นมันต่างกันแต่ว่าการเป็นกีฬาสากลเนี่ยหมากรุกสากลเขามีตำรา
อืม
ที่สามารถเรียนกันได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำคือตำราที่เป็นสากล เราก็จะเป็นกีฬาระดับสากลได้
แล้วมันต่างกันเยอะไหมฮะ
วิธีการเล่นผมไม่แน่ใจ เราโตมาหมากรุกสากลเอ้ยโตมาหมากรุกไทย
หมากรุกไทยเลย
งั้นจะเป็นพี่คนหนึ่งเขาจะตอบได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ถ้วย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 
พี่
แจกวันนี้หมดเลยครับ
ใช่ครับอันนี้เราก็มีถ้วยก็คืออันนี้เรามีรุ่น12 15 18แล้วก็รุ่นสุดยอดเซียน แล้วก็อันนี้เป็น ของรุ่นของ หัวหน้าซุ้มต่าง
นี่ถือว่าเป็นแชมป์แข่งแชมป์ประเทศไทยไหม
ๆใช่ครับแชมป์กับเราก็เอาสุดยอดต่างๆมา
ย่องเข้าไปดูได้ไหม
ได้ครับได้
นี่เขาเขียนชื่อซุ้มเลยนะเนี่ยโอ้โหเนี่ย
ใช่ครับอันนี้ซุ้มมังกรใต้เขาก็จะมาเป็นแบบ มีหลายซุ้มเลย เดี๋ยวนี้เรามีแจกเสื้อด้วยก็จะต้องเปลี่ยนเสื้อ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นี่ฮะจัดที่เซ็นทรัลอีสต์วิวนะครับ จริงๆผมเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กนี่ผมชอบเล่นนะ เล่น ก็เล่นเล่นเก่งระดับนึงอ่ะแบบเด็กๆครับโอ้โห เขาก็จะสมัยก่อนจะมีเซียนป่องเลยนะเซียนป่อง ผมก็ห่างไปนานนะครับคิดถึง ก็เรียกเป็นซุ้ม ก็เผื่อ ก็เป็นการฝึกสมองที่ดีมากเลยนะครับ โอเคก็พรรคสร้างอนาคตไทยเขาก็มาสนับสนุนเนาะ โอเคครับก็เดี๋ยวคงจะมีการมอบรางวัลนะครับ ก็วันนี้ก็พาแฟนรายการมาเที่ยวนะวันนี้เที่ยว ไปเที่ยวตั้งบางแคใช่ไหมครับแล้วก็ข้ามมาฝั่ง East View ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับสวัสดีครับ